สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita ค่ะ อ่านพลังงานความรักประจำอาทิตย์นี้ เป็นพลังงาน Twinflame แท้ๆค่ะ เลยต้องมาพูดเอาไว้ก่อนที่จะเข้าช่วงเปิดไพ่ว่าสำหรับใครที่เราค่อนข้างรู้สึกหรือเอะใจว่าเราเจอกับคู่ Twinflame เนื้อคู่แท้ๆคนนี้ของเราอยู่คลิปนี้เป็นเหมือนเบื้องต้นของข้อมูลที่กำลังจะมาให้คำตอบหรือกำลังจะมาให้การเติบโตอีกขั้นหนึ่งสำหรับผู้ชมหลายๆคนที่ต้องพบเจอกับคู่ Twinflame แท้ๆอยู่ อยากให้ทดลองฟังดูค่ะ เมื่อไหร่ที่เราฟังแล้วเราเหมือนแบบอ๋อ ได้เก็ตข้อมูลอะไรบางอย่างจากคลิปนี้ไป มันถือว่าเป็นโชคของป่านจริงๆที่สามารถส่งต่อสิ่งที่ผู้ชมควรรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์อย่าง Twinflame ออกไปสู่ผู้ชมทุกๆคนได้ค่ะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ป่านไม่แน่ใจเลยคือความสัมพันธ์ของ Twinflame มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเบาบางมาก ความสัมพันธ์ของจิตวิญญาณ เบาบางกว่าคำว่าฉันต้องได้คบกับเธอ ฉันต้องเป็นแฟนกับเธอ ฉันต้องอยู่คุยเป็นเพื่อนกัน เคียงข้างกันกับเธอ สร้างชีวิตกับเธอ มันเลยเป็นเรื่องที่กำลังจะพูดยากและอาจจะเข้าใจยากนิดหน่อย สำหรับคนที่คิดว่ามีความสัมพันธ์แบบ Twinflame อาจจะต้องค่อยๆเปิดใจแล้วก็เรียนรู้กับเรื่องราวตรงนี้ไปด้วยกันค่ะ เออ เหมือนคลิปวันนี้กำลังจะบอกว่าเราควรจะคิดอะไรแล้วเราควรจะไม่คิดอะไร เมื่อเราเจอกับคนคนนี้ที่เรารู้สึกว่าเป็น Twinflame อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือป่านเห็นชั้น stage เนาะว่าเราอยู่กับแบบไหน อยู่เหมือนกันค่ะ ในพลังงานที่ผ่านไพ่ออกมา ฝากเอาไว้จริงๆว่าถ้าสนใจเรื่อง Twinflame อะ คลิปนี้อาจจะทำให้อ๋ออะไรบางอย่างได้จริงๆ ก็ฝากติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยจริงๆค่ะ พลังงานความรักประจำวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ Love Reading อาทิตย์นี้ขอให้ได้รับพลังงานที่ดีที่สามารถเอาไปปรับประยุกต์ได้ในแต่ละผู้ชมผ่านจากไพ่และการทำงานของป่านค่ะ ใครที่รู้สึกว่าดูไม่ใช่สารของเราป่านฝากทิ้งสารนี้เอาไว้ให้ได้เจอกับเจ้าของของเขาค่ะ เรากลับไปดูคลิปย้อนหลังอื่นๆได้ในอนาคตข้างหน้า คลิปนี้อาจจะตรงกว่าณปัจจุบันนี้ที่ทำก็ได้ เนื่องจากว่าพลังงานเป็นเพียงแค่กระแสค่ะ เป็นอาทิตย์สุดท้ายที่เราอยู่กับพลังงานของราศีสิงห์ค่ะ เรากำลังจะเข้าสู่ช่วงของพลังงานของราศีกันในอาทิตย์หน้าแล้ว เพราะฉะนั้นเราอาจจะเริ่มใช้ความคิดที่มันเป็นตรรกะมากขึ้นในมุมมองของความรักในมุมมองของความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ค่ะ แต่ถามว่าการใช้ตรรกะมันถูกต้องขนาดไหน สำหรับตัวป่านเองป่านยังรู้สึกว่ามันเป็น ห้าสิบห้าสิบ อยู่ บางครั้งบางเรื่องอ่ะมันเป็นเรื่องที่จะต้องใช้ใจ ต้องใช้จิตวิญญาณ อย่างเช่น เราอาจจะมองหน้าฉากตอนเนี้ย แล้วเรามองไม่ออกหรอกว่าเฮ้ยในอนาคตข้างหน้าเรากับคนคนนี้จะมีความสุขกันได้อย่างไร ในเมื่อณปัจจุบันนี้มันเป็นอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรามองจากในความรู้สึกของเราลึกๆของใจเราอะเราอาจจะรู้สึกจริงๆก็ได้ว่าแบบ อืม มันยังมีความเป็นไปได้ มันยังมี connection มันยังมีการเชื่อมต่อกันทางด้านความรู้สึกอยู่ เพราะฉะนั้นในอนาคตมันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ ทุกอย่างมันเลยเป็น ห้าสิบห้าสิบ ไปซะงั้นแหละ แบบบางทีเราตัดสินอะไรบางอย่างจากที่ตาเราเห็นอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้จริงๆนะ ที่พูดแบบนี้เพราะว่าพลังงานสองใบแรกค่อนข้างแรงมากค่ะ นั่นคือ The Sun กับ The World พลังงานที่ค่อนข้างห่างกันอย่างสุดขั้วเหมือนกัน สำหรับผู้ชมบางคนอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยไม่มีทางเป็นไปได้แล้ว จากภาพที่เห็นจากการกระทำที่คนคนนี้ที่เราคิดถึงอยู่ทำ อืม มันเป็นจุดจบของความสัมพันธ์แล้วแน่ๆเลย แต่ลึกๆอะเรายังแอบมีความหวังลึกๆเรายังแอบมีความรู้สึกภายในใจอยู่เลยอะว่าแบบในอนาคตข้างหน้ามันต้องมีทิศทางที่ดีขึ้น ก็เป็นไปได้นี่นะ อืม นี่คือพลังงานของ The Sun ล้วนเลยอะค่ะ พลังงานของความสุขที่เราคาดหวังหรือความสุขที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะเกิดขึ้นได้สำหรับเรื่องราวของเรากับคนคนนี้ หรือในจิตวิญญาณเราแอบรับรู้ได้จริงๆว่ามันยังดูมีความเป็นไปได้อะ เพราะฉะนั้นป่านเลยรู้สึกจริงๆว่าการมองเห็นภาพในณปัจจุบันน่ะ เพราะหลังสำหรับตอนเนี้ย ก็ขึ้นแรงมากด้วยพลังงานของ The Fountain ซึ่งเป็นพลังงานไพ่พิเศษของ The Fountain สำหรับเนี้ยที่ป่านใช้อะพูดถึงคำว่า be here now อะ คือเราอาจจะต้องยอมรับในสิ่งที่ตาเรามองเห็น แต่เราก็อาจจะต้องยอมรับในสิ่งที่ใจเรารู้สึกด้วยเหมือนกัน อย่างเช่นถ้าใจเราบอกว่าเรากับคู่คนเนี้ยมีอะไรบางอย่างที่ผูกพันกัน แล้วเราเชื่อว่าในอนาคตข้างหน้าเราคงกลับมาเจอกันได้ อยากจะให้เชื่อมั่นอย่างนั้นอยู่ในใจเราจริงๆ แต่ต่อให้ในณภาพสถานการณ์อ่ะ มันคือ The World อ่ะ มันคือเหมือนแบบ อ่ะ ต่างคนต่างต้องออกไป explore ต่างคนต่างต้องออกไปเจอกับคู่ความสัมพันธ์ใหม่ หรือเขาดูมีคนใหม่ เขาดูลืมเราไปแล้ว เราก็ต้องยอมรับในข้อเนี้ยที่มันเกิดขึ้นด้วยว่า อืม มันคือช่วงเวลาที่เราต้องแยกห่างออกจากกัน แต่มันไม่ได้แปลว่าในอนาคตข้างหน้าเรากับเขาจะกลับมาเจอกันไม่ได้ ด้วยการที่พลังงานของสามใบเนี้ย เป็นไพ่ใหญ่ Major Arcana กับไพ่พิเศษ เพราะฉะนั้นวันนี้ป่านกลับมาพูดถึงเรื่องคู่ Twin Flame อีกแล้ว แน่นอนเลยค่ะ พลังงานของคนที่เราเจออยู่อ่ะ มันอาจจะเป็นฉากหนึ่งที่หลายๆคนที่ชินกับเรื่องของ Twin Flame อาจจะได้ยินคำว่า separation ช่วงฉากที่เรากับคู่ที่ใช่ของเราต้องแยกออกจากกัน แต่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าภายในหนึ่งคู่ separation ได้บ่อยมาก อย่างเช่น กลับมาเจอกันหนึ่งวัน แยกออกจากกันไปสามปี <laughs> กลับมาเจอกันอีกหนึ่งวัน แยกออกไปจากกันอีกสักสองปี แล้วกลับมาเจอกันอีกหนึ่งวัน โหมดของ separation ไม่ใช่การแยกห่างแบบ หนึ่งครั้งแล้วกลับมาเจอกันอีกแล้วเรามีความสุขเลย เพราะว่ามันเหมือนคนที่ต้องวิ่งออกไปเจอปัญหาวิ่งออกไปเจอแบบทดสอบแล้วค่อยกลับมาเจอกันอีกแล้วดูว่าแบบเราเติบโตยัง สมมุติว่าเรามองเขาแล้วเขายังมีเรื่องต้องไปเติบโตอีก เราก็จะถูกดึงออกไปจากกันละกันเพื่อให้ต่างคนต่างไปเติบโตอีกค่ะ นั่นคือสิ่งที่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ของอาทิตย์นี้มั้ง มันเลยกลายเป็นว่าหลายๆคนอาจจะเริ่มใช้ตรรกะมากขึ้นกว่าเชื่อในศรัทธาที่มีอยู่ในความรู้สึกของ heart จักระหรือในใจหรือในจิตวิญญาณของเราก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะ Virgo Season กำลังจะเข้ามาถึงแล้ว พลังงานใหญ่ทั้งนั้นเลยอะ The Star กลับหัว ผู้ชมบางคนไม่เชื่อเราด้วยซ้ำนะว่า เรื่องราวแบบนี้มันมีจริงอะผู้ชมบางคนไม่รู้สึกเราด้วยซ้ำว่ากับคนคนนี้ที่อยู่ๆก็หายไป อยู่ๆก็ทิ้งเราไป ไม่มีความสามารถที่จะเป็นไปได้ กับเขาแล้วอะอืม แต่ The World The Sun The Star เป็นพลังงาน ของ Unity ป่านแอบอึ้งนิดนึง เพราะพลังงานที่ลงมาเป็นพลังงาน ที่ค่อนข้างลึก ซึ่งอาจจะเป็นคลิปที่ค่อนข้าง ลึกเป็นพิเศษหน่อยนึง แต่แต่อาจจะต้องให้ให้คำแนะนำอย่างนี้ค่ะ นั่นก็คืออยากจะให้เชื่อมั่นในพลังงานความรักว่ามันเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง ไม่ว่าคนคนนี้จะไปใช้ชีวิตที่ไหน มีครอบครัวไปแล้ว หรือเรารู้สึกว่าระหว่างเรากับเขาความสัมพันธ์มันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะด้วยปัญหาทางด้านสถานะชนชั้นการใช้ชีวิตต่างๆนานา แต่ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความรักที่มันแท้จริงซึ่งกันและกันน่ะ มันเป็นพลังงานที่เหมือนเราหวังดีกับเพื่อนบ้าน เหมือนเราหวังดีกับคนนี้ที่เราคิดถึงอยู่ เราหวังดีกับเขาได้ เขาหวังดีกลับคืนมาให้กับเรา แต่เรากับเขาสำหรับผู้ชมบางคนเรากับเขาอาจจะไม่สามารถให้สถานะซึ่งกันและกันได้ในณขณะนี้สำหรับการใช้ชีวิตแบบทางโลกอ่ะ บางคนอาจจะต้องการอะไรอย่างเช่น แต่งงานกันเถอะ เป็นแฟนกันเถอะ สร้างครอบครัวด้วยกันเถอะ แต่คู่พลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้แล้วมันคือ The World The Sun The Star ต่อให้จะเป็น The Star กลับหัวก็ตามทีเนาะ Major Arcana ทั้งนั้นนะคะ พลังงานของสิ่งที่เคียงข้างกัน แยกห่างออกจากกันไม่ได้ แต่ไม่จำเป็นจะต้องรู้ว่าความสัมพันธ์นี้คืออะไร นี่คือ unconditional love นี่คือ Twin Flame ที่เอาเข้าจริงป่าไม่คิดว่าเขาจะลงมาแรงขนาดนี้ ด้วยซ้ำไปก็ก็แอบตกใจนิดนึง แต่ว่า ยินดีค่ะที่ได้เห็นพลังงานของคู่ Twinflame ยินดีที่ได้เป็นเพื่อนร่วมทางกับทุกคนจริงๆ เพราะพลังงานของความสัมพันธ์แบบ Twinflame อะความจริงป่านไม่อยากใช้เป็นคำว่าความสัมพันธ์ด้วยซ้ำ เพราะมันมีเงื่อนไขของคำว่าความสัมพันธ์อยู่ เออ แต่ว่าสิ่งเนี้ยที่มันเกิดขึ้นอะ มันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ แล้วมองเห็นได้อย่างไม่ชัดเจนด้วยตาเปล่า แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่จิตวิญญาณอะของเรารับรู้ได้ ใครที่รู้สึกว่าเราเจอแล้วคนนี้เนี่ยแหละ แต่มันดูเป็นไปไม่ได้เลยวะ เขาดูมีคนอื่น เขาดูใช้ชีวิตของเขา เขาดูไม่เห็นรู้สึกถึงเรา อย่างที่เรารู้สึกถึงเขาเลย ลองตัดข้อแม้ตรงนี้ออกไปดูอะค่ะ แล้วลองสัมผัสด้วยใจเราเองจริงๆว่า ต่อให้เขาจะไม่สามารถมาอยู่เป็นเพื่อน มาอยู่เป็นแฟน มาอยู่เคียงข้างเราในณปัจจุบันนี้ได้ เรายังรู้สึกว่าเรายังอยากหวังดี เรายังอยากรัก เรายังอยากดูแล เราก็คิดแต่สิ่งดีๆให้กับคุณคนนั้นของเราอยู่ไหม ถ้าใช่ เราอยู่กับพลังงานของคนที่เป็น Twinflame อย่างแน่นอนค่ะ ไพ่ที่ตามมาเลยเป็น Three of Wands กลับหัว แล้วก็ Two of Swords กลับหัวเนาะ สำหรับผู้ชมบางคน เรื่องราวตรงเนี้ย มันดูไกลเกินเอื้อมจริงๆ เพราะว่าพลังงานของ Twinflame ป่านต้องพูดแบบนี้ว่าคู่ของ Twinflame เป็นคู่ของพลังงาน ถ้าหากว่าเราคาดหวังว่าเฮ้ยเราอยากจะกลับมาเจอกับคนนี้ภายในสักปีหน้า หรือภายในสัก สองสาม ปีหน้า เราต้องการให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดำเนินไปได้ด้วยดีแล้วอะ เราเลยมีความต้องการอย่างมีเงื่อนไข แต่เป็นไปได้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเรากับคนคนนี้มันต้องเป็นคำว่าไม่มีเงื่อนไข เราอาจจะต้องไม่มีข้อแม้ อย่างเช่น เธอจะไปคบใคร เธอจะไปชอบใคร เธอจะไปเป็นแฟนกับใคร นั่นคือฉันให้โอกาสเธอแบบนั้นหมดเลย เพราะว่านั่นคือทิศทางที่เขาอาจจะต้องไปเจอ อย่างเช่น เขาอาจจะมีพันธกรรมผูกพันกันมากับคนที่เขากำลังจะต้องไปพบเจอไปคบอยู่ก็ได้ ซึ่งเราก็อาจจะมีพันธกรรมกับใครสักคนหนึ่งในอนาคตข้างหน้า ที่กำลังจะต้องมาเจอกับเราในณอนาคตนี้ แล้วเราอาจจะต้องไปคุยกับเขา ไปเหมือนแบบเป็นกิ๊กกับเขา เป็นแฟนกับเขาก็ได้ อืม แต่ถ้าหากว่าเราคาดหวังว่าเรากับคนคนนี้ที่คิดถึงอยู่ ต้องมีความเป็นไปได้ แล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้มันเกิดขึ้นระหว่างกันและกันในเชิงของความสัมพันธ์อย่างเช่น เป็นแฟน เป็นคนอยู่ข้างๆกันให้ได้ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปไม่ได้ อาจจะฟังดูเรายาก คลิปนี้กำลังจะเป็นคลิปที่ยากมาก เพราะป่านพยายามจะบอกว่าเมื่อไหร่ที่เราคิดถึงใครบางคน แล้วเรารู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่มากๆ แล้วหรือใครบางคนคือรู้เลยแหละว่าเนี่ยคือคู่ Twinflame แล้วเมื่อนั้นที่เราพยายามจะให้เขากับเรากลับมาเป็นแฟนกัน ความสัมพันธ์ของ Twinflame จะมีคำว่าเป็นไปไม่ได้ เนื่องจากว่าเรามีเงื่อนไข เราสร้างเงื่อนไขว่าเรากับเขาต้องกลับมาเป็นแฟนกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ เรา ปล่อยเขาไปเลย ให้เขาออกทะเลไปเลย ให้เขาไปทำอะไรก็ได้เลย ใช้ชีวิตอย่างที่เขาอยากใช้ เราใช้ชีวิตอย่างที่เราอยากใช้ พัฒนาตัวเราเอง พัฒนาจิตวิญญาณของเรา ให้ตัวเราเองเป็นคนที่แกร่งขึ้นทางด้านกายและใจ เมื่อนั้นเราไม่มีเงื่อนไข ว่าเขาต้องมาเป็นของฉัน เขาต้องมาอยู่ใกล้ฉัน เขาต้องมาคิดถึงฉัน ฉันไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งนั้น เมื่อไหร่ที่มีคำว่าไม่มีเงื่อนไข ความสัมพันธ์นี้จะวิ่งกลับคืนเข้ามาหาเรา และมีความเป็นไปได้ สิ่งที่ยากที่สุดของคนที่ อยู่ในความสัมพันธ์อย่าง Twinflame นั่นคืออะไรคือรักเขาแต่ไม่ต้องการให้เขามาอยู่ เป็นแฟนกับเรา <laughs> นั่นคือ ฉันรู้ว่าฉันกับเธอต้อง กลับมาอยู่เคียงข้างกัน แต่ฉันก็จะให้เธอไปทำอะไรก็ได้อย่างที่เธออยากทำ แล้วฉันไม่ห่วงเลย อืม นี่คือสิ่งที่ เป็นเรื่องยากและ แล้วมันเลยทำให้ป่านไม่รู้เลยว่าคลิปนี้กำลังจะตอบโจทย์ความรู้สึกของผู้ชมหลายๆคนไหม หรือเฉพาะบางผู้ชมจริงๆ แต่ป่านไม่สามารถที่จะ บิดเบือนสารที่ขึ้นมาด้วยพลังงานของ Major Arcana สี่ใบ แล้วจบด้วย Major Arcana อีกใบ นั่นคือ The Strength นั่นคือพลังงานของการที่ ผู้ชมของเราทุกๆคนอาจจะต้อง สู้นะ สู้กับสิ่งที่มัน ซับซ้อน สู้กับสิ่งที่จะทำยังไงดีให้เราไม่คาดหวังในสิ่งที่ลึกๆเราก็แอบคาดหวังอยู่ นั่นคือฉันก็อยากมีความสัมพันธ์กับคนคนนี้ที่ฉันคิดถึงอยู่ ฉันก็อยากที่จะได้โอกาสเป็นคนที่ยืนเคียงข้างกับคนคนนี้ที่ฉันคิดถึงอยู่ เมื่อไหร่ที่เรารู้โดยไม่ต้องคาดหวัง แต่เรารู้มันว่ามันเป็นของเราอะเหมือนแบบเรารู้ว่าแบบ เออสิ่งเนี้ย มันไม่หายไปจากเราหรอก เพราะมันคือเหมือนแบบกรรมสิทธิ์ของเราอยู่แล้วอะเมื่อไหร่ที่เรารับทราบได้อย่างนั้นน่ะ โดยที่มันไม่เกิดจากคำว่าขาด อืม สิ่งนั้นไม่หายไปจากเราจริงๆค่ะ แต่มันต้องใช้พลังงานของ The Strength มันต้องสู้กับอีโก้ มันต้องสู้กับหน้าฉากปัจจุบันที่เราเห็นว่าเขาเดินไปหาใครคนอื่น แล้วเราลังเลจังเลยว่าแบบมือแล้วเขาจะกลับมาหาเราได้อย่างไร เมื่อไหร่ที่จิตวิญญาณเราสูงขึ้นหรือเราทำความเข้าใจเกี่ยวกับการ ใช้พลังงานของจิตวิญญาณได้มากขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์ของ ทวินเฟลม มีความเป็นไปได้สูงขึ้นมากๆตามความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณของเรา แต่ถ้าวันไหนเราสับสนอีก แต่ถ้าวันไหนเราเริ่มบอกกับตัวเราเองว่ามันเป็นไปไม่ได้อีก ทุกๆสิ่งที่เราคิดอะมันกลายเป็นจริงเสมอ ความสัมพันธ์ของ ทวินเฟลม คนเนี้ยก็จะเดินห่างออกไปจากเราเรื่อยๆเรื่อยๆอีก เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะเราเริ่มอยู่กับคำว่าขาด อืม ง่ายๆที่สุด คลิปนี้มันดูหาจุดตั้งต้นและจุดจบของสารไม่ได้ นอก นอกจากเสียว่าเดี๋ยวป่านจะเอา Oracle ช่วย ดูซิว่าเขาจะพูดว่าอะไรอีก แต่ง่ายๆที่สุดคือลองดูซิว่าทำอย่างไรให้เราไม่คาดหวังว่าเราจะได้กลับมาคบกับคนคนนี้ แต่อยากจะให้เชื่อมั่นว่าความรู้สึกที่เรามีกับคนคนนี้ และความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคนคนนี้มันมีความเป็นไปได้ อืม <laughs> อาจจะเป็นโจทย์ที่ยากค่ะ และป่านเข้าใจจริงๆว่าอาจจะเป็นคลิปที่ฟังยากมาก เพราะว่าเขาค่อนข้างพูดเนื้อความที่มันเป็น abstract อะ มันเป็นนามธรรมมากๆ ให้ ให้ฟังอยู่ เลยคิดว่าอาจจะเป็นสารของผู้ชมบางคนจริงๆก็ได้ค่ะ ต้อง ต้องขออนุญาตเอาไว้อย่างนี้เลย อืม playfulness ค่ะ To reciprocate romance allow your inner youthful spirit of fun to shine กับ let your friends help you ask for and accept support from others เราอาจจะคิดมากกับเรื่องของคนคนนี้ หรือเรารู้สึกว่าการใช้ชีวิตของเราตรงเนี้ยมันไม่สามารถบอกใครได้ คุยกับใครก็ได้ ก็เป็นไปได้ค่ะ แต่ป่านรู้สึกว่าเรื่องราวของการใช้ชีวิตกับพลังงานของทวินเฟลมอ่ะ มันคือการใช้ชีวิตที่ทุกๆวันมันต้องไปอย่างสบายๆ ไปด้วยความเชื่อ ไปด้วยการที่ฉันอยากทำอย่างนี้ ฉันก็ได้ทำอย่างที่ฉันอยากทำ ฉันอยากเป็นคนนี้ ฉันก็ได้เป็นคนที่ฉันอยากเป็น แต่ว่าฉันยังมีความเชื่อมั่นในความรักในความศรัทธาของพลังงานจักรวาลหรือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถืออยู่ เออ แต่ว่าสำหรับหลายๆคนเราอาจจะรู้สึกว่าเราพยายามมากเลย เราเหนื่อยมากเลย เราเปลี่ยนแปลงตัวเองมามากแล้ว ทำไมยังไม่ถึงวันนั้น วันที่เรากับคนเนี้ยจะกลับมาเป็นคู่กันได้ วันที่เราจะมีโอกาสได้คุยกับเขาอีก อะไรประมาณนี้อะค่ะ เออ ใช้เวลาไปเรื่อยๆ โดยที่ เหมือนแอบลืมๆไปก็ได้อะว่าเรามีคู่พลังงานคนนี้ว่าเรามี twin flame ของเราคนนี้อยู่ แต่การใช้ชีวิตตรงนี้ของเราอะค่ะ มันเป็นการใช้ชีวิตที่ต้องมีความสุขกับกลุ่มเพื่อน ต้องมีความสุขกับคนที่เข้ามาจีบเรา ต้องมีความสุขกับทุกสิ่งที่หน้าฉากสถานการณ์นำพามาให้เราได้พบเจออะแล้วเมื่อไหร่ที่เราขึ้นมาเป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเราเองได้ เมื่อไหร่ที่เราไม่มีเงื่อนไขให้กับความรู้สึกที่เราแอบมีเอาไว้ให้กับคนที่เป็นคู่ twin flame ของเราได้อะค่ะ เขาจะวิ่งกลับมาใกล้เราขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจริงๆค่ะ การันตีได้ แต่ความใกล้และระยะเวลาของหลายๆคนน่ะ มันอาจจะแตกต่างกันไปนิดนึง แล้วพลังงานที่ได้มาสุดท้ายไม่รู้ว่าจะพูดอะไรอีกแล้วอะนอกจากจะว่านี่คือพลังงานของ twin flame จริงๆ แล้วเมื่อไหร่ที่พลังงาน twin flame แท้ๆขึ้น มันเป็นนามธรรมอะค่ะ ป่านอ่านไพ่ได้ยากมากๆเหมือนกัน แต่ว่าใบนี้คือ sexual union เนาะ Honor the place in one another where you are one eternal soul for there you will be find true bliss หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินไหม หรือถ้าคราวนี้เป็นครั้งแรกที่เคยได้ยิน Twin Flame คือพลังงานของดวงจิตดวงเดียวกันในขณะที่ดำดิ่งลงมาเกิดบนดาวเคราะห์ดวงเนี้ยที่ชื่อว่าโลก เขาแยกออกเป็นสองดวง นั่นคือดวงที่เป็นเรากับดวงกับอีกดวงหนึ่งที่เป็นของคนที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นคู่ Twin Flame ของเรา แล้วทีนี้อะค่ะ แน่นอนว่าสองดวงจิตนั้นอะพยายามจะวิ่งกลับเข้ามาเจอกันเพื่อเป็นหนึ่งเดียวกันอีกทีนึงเหมือนตอนก่อนที่แบบจะลงมาอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้สำหรับใครที่สงสัยจริงๆว่าแบบเฮ้ยคนคนนี้ที่คิดถึงอยู่เป็นคู่จริงๆไหมใช่จริงๆหรือเปล่าเอ่อ The World The Star The Sun ขึ้นมาคู่กับ Sexual Union นะคะ คนคนนี้มีความสำคัญสำหรับเรามากๆ ทำให้เราเติบโต ทำให้เราได้เรียนรู้ให้ได้ไม่คาดหวังในสิ่งที่เราเคยคาดหวัง แล้วเนี่ยแหละมันเลยเป็นพลังงานของจิตวิญญาณอย่างแท้จริง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราได้เปลี่ยนผ่านไปเป็นจิตวิญญาณมากขึ้นไหมในการใช้ชีวิตบนชั้นสามมิตินี้หรืออยู่บนโลกนี้ประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้อาจจะเป็นสารที่เฉพาะเจาะจงมากๆจริงๆค่ะ แต่เราเจอคู่คนนั้นของเราแล้ว แล้วเรามีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยกันอีกที เจอหน้ากันอีกทีนึงแน่ๆ ต่อให้สำหรับบางคนมันอาจจะเป็นแค่แบบหนึ่งประโยค แต่นั่นคือสิ่งที่เขาทำให้เราเห็นอะว่าดวงจิตมันวนกลับมาหากันได้ แต่มันต้องแยกออกไปอีกเพื่อต่างคนต่างไปรับแบบทดสอบของตัวเองซะ เออ เปลี่ยนผ่านจากแบบทดสอบ เรียนรู้อะไรได้มากลับมาเจอกันอีก จนวันหนึ่งที่ต่างคนต่างเบาบางมากๆอะค่ะ เราจะกลับมาเจอกันแล้วเราจะไม่ห่างกันไปอีกอย่างแน่นอนค่ะ นั่นคือคำว่า union แต่ตอนเนี้ย เออ ถ้าสงสัยเหมือนกับช่วงของ separation การแยกออกไปจากกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นปีไหม เป็นเดือน เป็นวัน กลับมาเจอกันแค่หนึ่งวัน จับกลับมาเจอกันแค่หนึ่งเดือน เราแยกอีกไหม ก็เป็นไปได้ค่ะ อย่างที่ป่านบอกเลย separation ไม่จำเป็นจะต้องเป็นการแยกแค่หนึ่งครั้ง สำหรับบางคู่ แยกแล้วกลับมาเจอ แยกแล้วกลับมาเจออยู่นั่นแหละ อะไรประมาณเนี้ย ได้จริงๆค่ะ เจ็ดปีไหม สิบปีไหม ก็ยังเป็นไปได้เลยค่ะ แต่เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนจริงๆ เออ โจทย์ที่อยากจะให้คือลองคิดดูว่าจะทำยังไงดีนะ ให้เราไม่คาดหวังในสิ่งที่เราเคยคาดหวังในความสัมพันธ์กับคนคนนี้ เมื่อเราเปลี่ยนผ่านความคาดหวังตรงเนี้ย เป็นความเชื่อเป็นความศรัทธาได้ พลังงานความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นตรงเนี้ย มันมีความเป็นไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆ เฉพาะเจาะจงมากเลย ต้องขอพูดแบบนี้อีกทีนึง แต่เราเจอกับสิ่งที่ใช่ สิ่งที่จะช่วยทำให้จิตวิญญาณ และทำให้เราคนเนี้ยในชั้นสามมิติเนี้ยได้เปลี่ยนผ่านเป็นพลังงานของสิ่งอื่นๆที่เบาบางขึ้นแล้วอะค่ะ อืม ขอบคุณมากๆค่ะ ถ้าสามารถเอาไปปรับประยุกต์ได้เหมือนเดิมเลย ฝากไลค์ แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวคืนนี้หลังจากที่โพสต์คลิปเนี้ย วันที่ สิบหก นี้ สามทุ่ม มีไลฟ์ค่ะ เอาไว้เจอกันนั่งคุยกันเรื่อง Twin Flame เพิ่มเติมได้อีกเหมือนเดิมเลยค่ะ เอ่อ เจอกันทางช่องเนี้ยแหละ YouTube It's Sasita ค่ะ ใครสนใจข้อมูลดีๆ สนใจสินค้าเทียนหอม Intention Candle ของป่านก็ดูทุกๆอย่างและข้อมูลได้ทางเพจ หกจุดหนึ่งหก เอ เอ็ม House of the Sun ค่ะ ข้อมูลทุกๆอย่างอยู่ในกล่องข้อมูล Description Box ค่ะ เอาไว้เจอกันอีก ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย